สวัสดีค่ะพบกับงวดนี้รวยนะคะวันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดสูตรเลขเข้าตรงๆเต็มๆเน้นๆค่ะรู้ก่อนออกกับเลขเด็ดสามตัวตรงสูตรนี้นะคะเข้ามาแล้วค่ะในงวดที่ผ่านมาสูตรก็จะเป็นสามสูตรค่ะสูตรแรกจะเป็นหลักพันบวกกันสองครั้งบวกสิบบนบวกหน่วยล่างบวกหลักหมื่นและบวกสามคงที่ค่ะสูตรที่สองค่ะจะเป็นหลักร้อยบวกกันสามครั้งบวกหลักหมื่นและบวกห้าคงที่ค่ะสูตรที่สามค่ะจะเป็นหลักร้อยบวกหลักหมื่นบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่างและบวกสี่คงที่ค่ะก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดและเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะส่วนไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนที่ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคยเอาละค่ะเราก็ทำการคำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเลยค่ะก็จะได้เป็นสอง บวกสอง บวกศูนย์บวกห้า บวกสองและบวกสามคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะจะได้เป็นสิบสี่ค่ะใช้แค่เลขหน่วยนะคะก็จะได้เป็นเลขสี่ค่ะ สูตรที่สองค่ะจะได้เป็นหก บวกหก บวกหก บวกสองและบวกห้าคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะเท่ากับยี่สิบห้าค่ะใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขห้านะคะ สูตรที่สามค่ะจะได้เป็น หก บวกสองบวกห้า บวกหก และบวกสี่คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะจะได้เป็นยี่สิบสามค่ะใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขสามนะคะและเลขเด็ดสามตัวตรงที่เข้าเต็มๆในงวดที่ผ่านมานะคะเลขเด็ดสี่ห้าสามค่ะก็เป็นตัวเลขในสูตรนี้นะคะที่เข้าเต็มๆค่ะเอาละค่ะเรามาคำนวณรู้ก่อนออกเลขเด็ดสามตัวตรงในงวดที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็ทำการคำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเลยนะคะก็จะได้เป็นศูนย์บวกศูนย์ บวกห้า บวกหนึ่งบวกหก และบวกสามคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะจะได้เป็นสิบห้าค่ะใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขห้านะคะ สูตรที่สองค่ะจะได้เป็นสี่บวกสี่บวกสี่บวกหกและบวกห้าคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะเท่ากับยี่สิบสามค่ะใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขสามนะคะ สูตรที่สามค่ะจะได้เป็นสี่บวกหกบวกห้าบวกหนึ่งและบวกสี่คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะเท่ากับยี่สิบค่ะใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขศูนย์นะคะและเลขเด็ดสามตัวนะคะที่เราคำนวณได้นั่นคือ ห้าสามศูนย์ค่ะแต่ถ้าใครนะคะอยากสลับตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็จะได้เป็นศูนย์ห้า สาม และ สามห้าศูนย์ ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดหวังทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย